วันนี้จะเป็นสปาเกตตี้หนึ่งนะหนึ่งนะ I say หนึ่งสองสามอยู่สวัสดีครับนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชา มื้อนี้ my meal is delicious spaghetti with meatballs. In Sweden they call that köttbullar.
ให้นั่งตากแดดกินข้าวถ้าเพื่อนอยากกินก่อนมันนี้เห็ดกับข้าวซ่าจะไอซีเห็ดลาบ อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
Not so much นะ
And then, yes, it's อร่อย. And uh, you see, this is the only time that ฝรั่ง use a spoon for eating. It's for making the spaghetti.
แม่บอกว่าอันนี้เป็นแค่แบบว่าฝรั่งใส่ใส่อย่างนะใส่ซ่อน
Mm, c'est bon.
บ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง
Today the ฝรั่ง eat first.
อิงทิ้ง อย่าอร่อยไหม
Mm.
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวไอจะให้คุณป้าเพิ่นกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเจอกับอีสานฟู้ดเลยค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye พี่น้องชา ขอบคุณครับ
มื้อนี้บ่ค่อยมีคนจ้ะ อันนี้คือจอดประจำนะจ๊ะฝั่งนั้น ถ้ามีก็ตรงมีรถสองคันนะคะ ส่วนคันนี้เพิ่นบ่ค่อยอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นมาแค่เสาร์อาทิตย์เพิ่นมาจอดประจำอยู่นี่เนาะไอเอาเห็ดมันปูมาคั่วให้มันหอมนะคะ ก่อนที่จะเอาไปตำเนาะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ นึ่งใส่หม้อหุงข้าวอย่างนี้เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวปานใด ตั้งแต่ออกทริปมา วันนี้เป็นวันแรกที่ไอ้กินข้าวเหนียวนะ มา พร้อมที่จะตำแล้ว พริกสี่เม็ดวันนี้ เดี๋ยวลงตำข้างใต้ก่อนเด้อ ถ้ามีปลาแซลมอนนี่จะอร่อยมากเลยนะ ปลาแซลมอนหรือปลาซาดีนก็ได้ ถ้าบ้านเฮาก็เป็นปลาทูเนาะ เค พี พี สามขวดหนึ่งร้อยบาท ใส่ลงไป ซ้ำนี่แหละค่ะ เสร็จ เดี๋ยวแซวปลาแดกตอนมาจำใส่ ไม่ค่อยเค็มนะ ใส่เค็มนิดนึงดีกว่าเนาะ ว่าเดี๋ยวเอาปลาแดกตอนใส่มันก็สิเค็ม พอค่ะ พร้อม เสิร์ฟ แมงวันกับปลาแดกจะแม่นของคู่กันอีหลี ขนาดใส่แค่นี้ได้นี่ มาโลด อืม มาเต็ม เสียดายเด้อ เสียดายในครก หิวข้าวแห้งจุดสั่นเพราะว่า มามาพี่น้องมา เบาๆหลาย ไอ้บ่ได้เฮ็ดเค็มแล้วจ้ะเพราะว่า ไอ้สิจำ ปลาแดกตัวนี้ปลาแดกตอน แห้งมาคักแบบนี้ปลาแดกตัวนี้เค็มๆของพันท้ายแจ่วเห็ดเหลืองนะคะแครอทแล้วก็เห็ดนี่จน ผักจนเหี่ยวแล้วก็คั่วไข่ ข้าวเหนียว มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อที่ได้กิน บ่ายสองโมงครึ่ง ถ้วยจานข้างล่างมองข้ามนะคะเอาไปทาล่างจะหาไปล่าง อืมก็แบบ ยาวๆทุกอย่าง เอาไปล่างอยู่พูดล่ะ กินก่อนเถอะหิวแห้งแล้วว่าพื้นบ่ได้ กินเห็ดทุกวัน วันเป็นวันไหม โอ้ย รอดตายแล้วบัดนี้ พี่น้องเคยเป็นบ่หิวข้าวจนสั่น เพิ่นก็สิว่าแหล้วเนาะ คือปล่อยเจ้าของหิวจนซ้ำ แล้วเราเฮ็ดกินอ่ะเรายังบ่ได้หิว อืม เพื่อสิแล้วบัดหิวบัดนี้หา สิตายดับแนวเอา โอ้ยแมงวัน อาหารอีสานบ้านเฮานี่แซ่บอีหลี อีสานขนาดแท้ ต้องจำปลาแดกนะคะ แปรงฟันแล้วพ่อใหญ่ เช้าเที่ยงแลง แปรงแข้ว สมพอ สมพอเพิ่นอายุเจ็ดสิบแข้วเพิ่นยังดีอ้ายบ่อยากคิดสภาพถ้าอายุเจ็ดสิบแข้วอาจสิไปปานใดเอิ้นดิยายมาค่อยมีแฮงแล้วบัดนี้ค่อยป้อนเจ้ามายาย คำนี้เพื่อเจ้าเด้อยายเด้อคำใหญ่ๆตัดสวดๆอะ อีกอย่างหนึ่งคือมันฮ้อนแมงวันก็เลยออกหลาย อิ่มแบบนี้ อยู่แล้ว สองตายาย มาแคมปิ้ง เอารถมานำ เอารถมาแคมปิ้ง เมียเพิ่นฮ้อน เอาเสื้อไปอยู่ใต้นม น่ารักดี ค่อยมีแฮงแล้วเด้อยายเอ้ยข้อยเกือบตายจะบอกผึ่งเบาๆแล้วอิ่มปะใส่กล่องไปกินแรงหรือเปล่าเนี่ยอ๋อแห้งหลายกระโพดก็เหลือดอกเมื่อเช้านี้ก็กินนมจืดไปก่อนที่สิกินข้าวก็สิกินผักให้มันบ่เก็บแล้วอิ่มแล้วส่ำนี้ละหิวแห้งปานใดกะพอปานนั้นข้าวเหนียวแค่มาคั่วใส่น้ำมันก็แซ่บแล้วเฮ็ดมันปูอือหือเค็มปลาแดกเค็มแห้งดิปลาแดกนี่ยอมเลยแต่ว่าอีหยังก็อย่าพี่น้องจ้ะขอแค่เฮามีชื่อเสียงมีแบรนด์เนมเค็มก็อย่าบ่แซ่บก็อย่ายกตัวอย่าง Starbucks เห็นบ่เขาเอ้ามันลงนานหรือยังนี่บ่บอกว้ายตายขอแค่เฮามีชื่อเสียงเข้าไปได้นั่นแหละค่ะชื่อเสียงเป็นอะไรที่สำคัญในการที่เฮ็ดผลิตภัณฑ์ของเจ้าของการจะตีตลาดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายอีพอให้มีชื่อเสียงปุ๊บเราบ่ต้องเฮ็ดแซ่บกะมีคนมีคนซื้ออีหลีอ้ายมักกินเบบี้แครอทหวานกรอบอ้ายเมื่อยกับแมงวันแล้วไปแล้วอร่อยว่าสิเว้าพื้นก็ญ้อนว่าหิวข้าวแรงเมื่อยนะคะสำหรับวันนี้อายก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย